เจริญสุขและสวัสดีท่านสาธุชนทั้งหลายนะครับที่พลาดพลั้งเผลอเลอคลิกกันเข้ามารับชมคลิปนี้นะครับคลิปนี้ก็จะเป็นการโฆษณาประชาสัมพันธ์การเปิดจองวัตถุมงคลอีกแล้วครับท่านนะฮะเป็นการเปิดจองวัตถุมงคลอีกแล้วนะฮะเป็นการจัดสร้างล็อกเก็ตนะฮะ ล็อกเก็ตเป็นที่ระลึกนะเลื่อนสมณศักดิ์พระมงคลวชิรปัญญานะครับหลวงปู่อิ่มปัญญาวุฒโธอายุหนึ่งร้อยห้าปีเศษนะครับ วัดทุ่งนาใหม่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ก็ รายการวัตถุมงคลที่จะสร้างในชุดนี้นะครับก็ตามวัตถุประสงค์เพื่อสมทบทุนนะฮะสร้างเสนาสนะภายในวัดทุ่งนาใหม่ละครับ ก็จะมีการเปิดจองนะล็อกเก็ตนะเลื่อนสมณศักดิ์ นะของหลวงปู่อิ่มนะครับ บางคนก็ นะฮะเอล็อกเก็ตทีมไหนสร้างนะอะไรประมาณนี้ ก็ทีมแสนสุขพระเครื่องนะครับโดยพี่ใหญ่เมืองกาญนะฮะ ก็หลายๆคนเอ๊ะทำไมล็อกเก็ตสำเร็จจิตยังไม่สำเร็จเลยนะฮะยังไม่ พรีมวลสารเลยยังเปิดจองหลวงปู่อิ่มอีกแล้วอ๋ออันนี้คนละ คนละทิศคนละทางกันนะฮะอันนี้เป็นงานทางภาคใต้นะฮะ ก็พอดีเมื่อวันที่หกนะวันที่ห้าหรือวันที่หกพฤษภาคมเนี่ยนะมีประกาศนะฮะ เลื่อนสมณศักดิ์จาก พระประหลัด พระประหลัดอิ่มนะปัญญาวุฒโธก็ มาเป็น พระราชมงคลวชิรปัญญาหลวงปู่อิ่มปัญญาวุฒโธนะครับ ก็มีหลายๆทีมงานหลายๆลูกศิษย์หลายๆสายนะครับไปขออนุญาตจัดสร้างวัตถุมงคลเป็นที่ระลึกเลื่อนสมณศักดิ์มากมายนะตอนนี้ก็ สาม สอง สาม สามรุ่นน่ะเห็นจะได้นะสามรุ่น แล้วก็อันนี้แหมโอกาสดีๆอย่างนี้ โอกาสเป็นที่ระลึกดีๆอย่างนี้แหมทีมแสนสุขพระเครื่องก็ไม่สมควรที่จะพลาดนะฮะแสนสุขพระเครื่องก็เลย นำเรื่องปรึกษาท่านเจ้าอาวาสนะครับขออนุญาตดำเนินการจัดสร้างล็อกเก็ตมาสักชุดหนึ่งนะฮะเป็น ติดสอยห้อยตามเป็นที่ระลึกสร้างน้อยสร้างน้อย จำนวน ก็ประมาณมากสุดก็สามร้อยเก้าสิบเก้าเท่านั้นเองนะฮะ ก็มีเหมือนเหมือนกันแล้วครับเป็นชุดที่แบบว่าลักษณะเดียวกับถอดแบบมาเป๊ะๆกับล็อกเก็ตสำเร็จจิตนะฮะแล้วก็มวลสารก็เป็นชุดเดียวกันนะฮะเรียกว่ายิงกระสุนนัดเดียวนกตายทั้งลังนะฮะก็พีมวลสารครั้งเดียวเลยแล้วก็เอามวลสารนั้นนะนะไปทำล็อกเก็ตสำเร็จจิตนะฮะหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ไปทำล็อกเก็ตหลวงปู่อิ่มปัญญาวุฒโธเนี่ยแหละครับนะฮะตอนนี้ผมอยู่กับพี่ใหญ่มือการนะครับพี่ใหญ่สวัสดีครับ
ครับเอ๊ะต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะครับ ที่สวัสดีแบบนี้เหตุผลเพราะว่ามือหนึ่งถือกล้องนะครับ พี่เล็กเล่น จู่โจมพี่เล็กแบบ ไม่ให้ผมมีฉากหลังดีๆเลยอ่ะ จู่โจมแบบกระทันหันเลยอ่ะนะครับก็ก็ขอสวัสดีครับทุกๆท่านครับ
<laughs> ครับ
ครับก็ต้องกลับเรียนกันตรงๆนะครับว่า มันเป็นสิ่งที่น่ายินดี แล้วก็เป็นสิ่งที่ เราควรภาคภูมิใจนะครับว่า เกจิเมืองนครศรีธรรมราชทั้งจังหวัด หัวเมืองใต้นะครับนครศรีธรรมราชเป็นดินแดนแห่งอารยธรรม นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งจตุคาม ที่เรารู้จักกันทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นทั้งไอ้ไข่ นะครับ
ครับ
ที่เรารู้จักก็คือนครศรีธรรมราชทั้งนั้น
อืม
นะครับ แล้ว เมื่อวันที่หกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมานะครับก็เป็นข่าวดีของชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชและคนใต้ทุกๆท่านนะครับว่า เกจิรูปหนึ่ง ที่ผมใหญ่เมืองกาญจน์ได้เคยสัมผัส มาเป็นระยะเวลาหลายปีก็คือหลวงปู่อิ่ม
อ่าฮะ
นะครับหลวงปู่อิ่ม วัดทุ่งนาใหม่ อำเภอพิปูน จังหวัดนครศรีธรรมราช
ครับ
นะครับได้เป็นหนึ่ง ในของพระ ระดับที่ได้รับการแต่งตั้งเมื่อวันที่หกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานี้นะครับว่าให้เป็นพระราชามีฐานานุรูปในการสามารถที่จะแต่งตั้งพระครูพระใบฎีกาตามศักดิ์ตามสิทธิ์
ครับ
ก็ได้ยินดีครับน่ายินดี
อ่าฮะ ก็เห็นว่า มีหลายๆทีมงานหลายๆลูกศิษย์นะฮะ หลังจากที่ท่านได้รับการแต่งตั้งแล้วเนี่ยนะ มีประกาศเข้ามาเนี่ย ก็มีการเรียกว่าไง ร่วม ร่วมเฉลิมฉลองนะฮะ ไปขอจัดสร้างหลายๆรุ่นเลยนะฮะ ก็ ทีมงานแสนสุขพระเครื่องก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะฮะ เพราะว่าโอกาส อย่างนี้ไม่ค่อยมีบ่อยนะฮะ ก็ได้เข้าไปร่วมฉลอง การเลื่อนสมณศักดิ์ของท่านนะ ใช่ไหมฮะ
คือคือพี่เล็กเราต้องกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่าด้วยบารมีของหลวงปู่อิ่มซึ่งท่านเป็นศิษย์ของวัดล้านคล้ายเนี่ยเป็นหลานแท้ๆเลยเนี่ย ซึ่งเป็นพระที่สละทั้งทุกสิ่งทุกอย่าง จนตั้งเป็นสถานีอนามัยหรือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยชาวนครศรีธรรมราชรับรู้ก็เป็นอย่างดีแล้ว
ครับ
นะครับเมื่อมันเกิดจังหวะ การโอกาสแบบนี้ขึ้นเนี่ย เราซึ่งเป็นลูกศิษย์คนหนึ่งเช่นเดียวกันเนี่ยกับบรรดาคณะลูกศิษย์ทั้งหลายเนี่ย ต่างก็ร่วมแสดงความยินดีนะครับ ด้วยการที่ต่างคนต่างก็อยากจะมีของ ที่ระลึกของตัวเอง นะครับที่จะร่วมกันในการบูรณะวัดในร่วมการที่จะสืบสาน ในสิ่งที่ดีงามต่อไปในภายภาคหน้า ผมเองนะครับก็หนึ่ง ในของลูกศิษย์ลูกหา เช่นเดียวกันที่ได้ไปขอจัดสร้าง วัตถุมงคลและได้รับความเมตตาจากทางเจ้าอาวาส นะครับ ก็ต้อง บอกกันเลยว่าคือ สมัยก่อนพี่เล็กก็ทราบดีอยู่ว่า วัดนี้เป็นวัดเดียวนะครับ ทั้งประเทศไทย
ครับ
ที่เจ้าอาวาสจะต้องดูแลอดีตเจ้าอาวาสนะครับ ซึ่งก็เปรียบเสมือนเป็นครูบาอาจารย์ของเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันคือหลวงจุก ทั้งสองรูปไม่ว่าจะเป็นทั้งหลวงตาเจียมซึ่งเพิ่งสิ้นไป นะครับเพิ่งสิ้นไปก็เหลือรูปเดียวนี่นะครับ
อืม
ก็คือ หลวงตาอิ่มแถวใต้เขาจะเรียกว่าหลวงตาพอท่านพอท่านอิ่ม
อ่า พอท่านนะ
นะครับก็ร้อยห้า ร้อยห้าปี
ครับ ปีนี้ร้อยห้าปีเศษนะ
ก็คนใต้จะนับหนึ่งเพิ่มไปก็เป็นร้อยหก
อ๋อ นะ ก็ เห็นว่าไปขออนุญาตเมื่อเร็วๆนี้เองนะฮะในการ เอ่อทำ ล็อกเก็ตที่ระลึกนะฮะในการเลื่อนสมณศักดิ์ครั้งนี้ มีการจะเปิดจองยังไงครับนี่
คือพี่เล็กวันที่ยี่สิบนี้นะครับ
ครับ
ยี่สิบมิถุนา
ยี่สิบนี้ก็กำลังจะเปิดจองนะฮะ
เปิดเปิดจอง
ศูนย์จองมีมีทั้งหมดเท่าไหร่ครับนี่
ศูนย์จองมีทั้งหมดจริงๆแล้วศูนย์จองนะครับตั้งใจว่าไม่ให้เกินยี่สิบ
ครับ
เพราะว่าด้วยปริมาณของวัตถุมงคลที่สร้างออกมาเนี่ย
อืม
มีปริมาณน้อย
อ่า
ก็เกรงว่าจะไม่พอเพียง
อ๋อ
แต่เนื่องจากทีมงานแล้วก็ทุกๆคน ที่มีความเคารพนับถือในบารมีของหลวงปู่อิ่ม แล้วก็ได้ เคยร่วมงานและช่วยเหลือ ค้ำจุนคือผมประเภทเพื่อนพ้องน้องพี่
อืม
ก็ พี่ใหญ่ขาดผมไม่ได้ครับพี่ใหญ่ขาดผมไม่ได้ครับ ซึ่งพี่เล็กก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นเดียวกัน
ครับ
กับก็เลยกลายเป็นสี่สิบเอ็ดศูนย์จองณปัจจุบัน
อืม
บางศูนย์จองยังต้องฝังไว้ก่อน ให้เบิกตรงกับผม
ครับ
เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นมันจะดูเยอะเกินไป
ครับ
ทั้งหมดสี่สิบเอ็ดศูนย์จอง
อ่า
ที่จะร่วม งานกันในครั้งนี้
ครับ
ซึ่งปริมาณของวัตถุมงคล
มี
ก็อยู่แค่ประมาณพันกว่าองค์อ่ะ
อืม ครับ
สี่สิบเอ็ดศูนย์จองศูนย์จองละสิบยี่สิบองค์ก็ไม่เหลือหรอแล้ว
ครับ
ก็คิดว่าหมดโดยเร็วครับรุ่นนี้ก็คงจะ ไม่ไม่ไม่นานนี้แหละครับถ้าถ้าถ้าเปิดยี่สิบมาถ้ามัวจะลังเลกันก็ก็ตามสบาย
อ่าฮะ
นะก็ตามศรัทธาและตามสภาวะเศรษฐกิจ
ครับ ก็ล็อกเก็ตเนี่ยคนก็สงสัยอ้าวเฮ้ย สำเร็จจิตยังไม่เสร็จเลยนะทำไมเปิดแล้วอะอะไรเงี้ยนะ
ครับ
แล้ว
พูดได้เลยครับ คนสงสัยธรรมดาครับมันเป็นเรื่องของความสงสัย
อ่าฮะ
แต่ความสงสัยนะครับมันคนละส่วนกับความศรัทธา
อืม
หลวงพ่อสำเร็จล็อกเก็ตพญาเต่าเรือนรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อสำเร็จนะครับก็อยู่ที่จังหวัดสระบุรี
ครับ อ่าฮะ
ครับก็อยู่ที่ภาคกลางขึ้นไปทางภาคเหนือหรือภาคอีสาน
สระบุรี อืม ครับ
ส่วนตัวของหลวงปู่อิ่ม
ครับ
อยู่ภาคใต้ครับ
อืม ครับ
ปริมาณการสร้างระดับพันกว่าชิ้น
ก็น้อยนะ
ผมว่า
มากสุดก็ สามร้อยเก้าสิบเก้า องค์ ใช่ไหมฮะ
ครับผมมันไม่พอครับยังไงมันก็ไม่พออยู่แล้วและและประเด็นที่สำคัญเนี่ยผมไม่ได้สร้างในเชิงพาณิชย์
อืม ครับ
ผมต้องการสร้างในเชิงของศรัทธา
เอ๊ะ คอน คอนเซปต์ที่ว่ายังไงนะฮะ ที่เราเคยคุยกันไว้นะฮะ
ศรัทธานำค่านิยม
ศรัทธานำค่านิยม
ศรัทธานำค่านิยมครับ
อ๋อ ใช่ฮะ
แล้วพอศรัทธานำค่านิยมส่วนที่เหลือเนี่ยของเรื่องของพาณิชย์เนี่ยมันก็เกิดตามหลัง
อืม
ครับแล้วก็ชัดเจนเท่าเทียมเป็นธรรม
ครับ
นำสู่สากล
อืม ก
คนละภาคคนละภาคเลยครับคนละภาคคนละที่คนละทิศ
็ อ่าฮะ ก็ มันก็มีการพ่วงกันนะฮะ เกี่ยวกับ ล็อกเก็ตสำเร็จจิตเนี่ย จะมีการพีมวลสารวันที่ ยี่สิบสี่ นี้นะฮะ เป็น เลิก อ่า เลิกที่ดีนะฮะ นำมวลสารนี้ไปทำล็อกเก็ตรุ่นนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
คือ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 พี่เรื่องต้องกราบเรียนอย่างนี้ว่าบางคนนะครับก็ยังไม่ทราบว่าเกจิหนุ่มฝีมือมีความเมตตามีทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมีอีกหลายๆรูปในประเทศไทยแต่โปรดติดตามตอนต่อไปว่าทำไมผมถึงเลือกเกจิท่านนี้ถ้าไม่ดีจริงใหญ่เมืองกาญจน์ไม่ไว้วางใจแน่นอน
อืม นะฮะ
แล้วถ้าลองไปติดตามประวัติของพระเกจิรูปนี้จะทราบทันทีว่าชีวิตของพระเกจิรูปนี้ท่านสละตัวของท่านเองมาตั้งแต่สมัยก่อนบวชแล้วถ้าพูดกันตรงๆตอนนี้ก็ต้องยอมรับอาจารย์แจ้ที่อยุธยาแต่ผมว่าราชบุรีเนี่ยก็ยังมีอาจารย์ท่านหนึ่ง
อืม ครับ
ที่ประวัติไม่ได้ต่างจากอาจารย์แจ้เลยเป็นทั้งพระศักดิ์นักศักดิ์เป็นทั้ง
อืม
กาเขาเรียกว่าอะไรนะที่เผาศพอ่ะช่วยเผาศพอ่ะ
สัปเหร่อ
อ่า ฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ ที่ทุกวันนี้กระแสสังคมบอกว่าอาจารย์แจ้ ดัง วันนี้แหละยี่สิบสี่นี้แหละ ท่านจะได้เจอแน่ว่าวัดไหนที่ใดอย่างไร ซึ่งก็ไม่ได้แตกต่างจาก ประวัติอาจารย์แจ้เลย เพียงแต่ว่าทุกคนยังไม่ค่อยรับรู้เท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิดเป็นชาวจังหวัดหรือชาวท้องถิ่นนั้น
อืม
เขารับรู้มานานแล้ว
เนี่ยคอนเซปต์ก็คือทำด้วยความศรัทธาตั้งใจไว้ใช้เองขายไม่ได้ช่างมัน
หัวเราะผมอีกแล้ว พี่เล็ก
<laughs>
ทำไมผมสร้างวัตถุมงคลเนี่ยผมไม่เคยกำหนดวาระ
อ่า อ่า
พี่เล็กสังเกตไหมครับ
ครับ
เพราะผมต้องให้เวลากับทุกสิ่งทุกอย่าง แล้ว
อืม
ผมจะต้องให้ความ ดีที่สุด กับทุกคนที่สั่งจอง
อืม
ฉะนั้นการสร้างวัตถุมงคลของผมถ้าทุกท่านติดตามมาโดยตลอด นะครับก็จะ ทั้งเรื่องของวาระ ผมไม่เคยประกาศวาระก่อน
ครับ
เพราะ
เพราะมีเซอร์ไพรส์อยู่เรื่อย
ผม ประกาศวาระก่อนเนี่ย บางอย่างเนี่ย มันอาจจะยังไม่สุด
อืม
วันเนี้ยวันเนี้ยผมอาจจะคิดว่ามันสุดแล้ว แต่พอผ่านไปอีกเดือนหนึ่งหรืออีกครึ่งเดือนเนี่ย มันยังไม่สุดในเวลาตรงนั้น ทำแล้วต้องทำให้สุด ทำแล้วต้องทำให้ดีทำแล้วต้องทำด้วยศรัทธา
ครับ อืม นะฮะ ก็เป็นล็อกเก็ตนะ ล็อกเก็ตหลวงปู่อิ่มปัญญาวุโธนะครับ วัดทุ่งนาใหม่นะฮะ ฉลองเลื่อนสมณศักดิ์ของท่านนะฮะ ไว้คอยติดตามกันนะฮะ มี เบอร์ศูนย์จองต่างๆนะฮะ เนี่ยฮะ ก็เดี๋ยวขึ้นให้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันเกี่ยวกับ เอ่อ มวลสารต่างๆ ก็คือ มวลสารเดียวกับที่ทำหลวงพ่อสำเร็จนะฮะ
ไม่ไม่ไม่
รุ่นสำเร็จจิต
ยังไม่มวลสารเดียวกันนะครับยังมีเพิ่มเติมมากกว่านั้น
อ๋อมีเพิ่มเติมด้วย อ่า ใช่ใช่ จะมีพวก
เมื่อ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 เล็กเมื่องกรุงปะทะใหญ่เมืองกาญ
อ่าฮะ <chuckles>
ความบันเทิงต้องเกิดขึ้น
อ่าฮะ
ด้วยศรัทธา
ตามนั้นแล้วกัน นะครับ ก็เนี่ยแหละครับ เป็นการมาประชาสัมพันธ์ให้ทราบว่าจะมีการจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ ก็คือล็อกเก็ตหลวงปู่อิ่มปัญญาวุฒโธนะครับ เป็นล็อกเก็ตที่ระลึก อ่า ในการฉลองเลื่อนสมณศักดิ์ของท่านนะครับ เดี๋ยวก็ไว้คอยติดตามกันนะครับ
สร้างน้อยนะผมบอกไว้ก่อนนะสร้างน้อยนะสร้างน้อย
ส่วนเบอร์ติดต่อยังไงก็ สร้างน้อย
แล้ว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 แบบแบบล็อกเก็ตรุ่นนี้ผม
<chuckles> อ่ะ
ผมไปติดใจมาจากทางภาค อีสานรุ่นหนึ่ง
โอ้โห หลวงพ่ออะไรครับ
ซึ่งก็เป็นพระเกจิ ที่ที่ได้รับคำสั่งในรุ่นนี้เลื่อนเป็นพระราชาคณะเช่นเดียวกัน
อืมนะฮะ
แต่ทุกวันนี้นะทุกวันนี้ ท่วมราคาจองไปมากมายแล้ว
อืม
ก็แล้วแต่นะแล้วแต่ศรัทธานำค่านิยม
ครับ นะ ก็ไว้ติดตามกันแล้วกันนะครับ
จ้ะ
ครับ
จองที่วัดที่วัดก็ที่วัดก็เปิด
อ๋อ รุ่นนี้นะครับมีการเปิดจองที่วัดทุ่งนาใหม่ด้วยนะฮะสำหรับใครที่
ที่หลวงจุก ที่ ที่หลวงจุกเจ้าวาดเลย หลวงจุกเจ้าวาด
เอ่ออยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะก็เข้าไปนู่นโอ้โหไกลเหมือนกันนะ
คือคือคืออยู่นครนะนะพี่เล็กนะอยู่นครนะที่วัดที่วัดก็เปิดจอง
<laughs> อ่าที่วัดเปิดจองนะฮะ
บนห้างบนห้างบนห้างก็ลุงวัดศูนย์จองพระเครื่อง
อ่า
อ่าห้างโรบินสัน
โรบินสันอ่าฮะ
ศูนย์จองไปหาถ้าใครอยู่ในเมืองนครไปหา
นะฮะ ในชมรมพระเครื่อง
ครับ
ชั้นใต้ดินน่ะนะฮะที่โรบินสันนะฮะ
ครับ ไปหาได้เลย
ก็รุ่นนี้จะเปิดวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนี้นะฮะแล้วก็ไปปิด สามสิบ กรกฎาคมใช่ไหมฮะ
ยี่สิบยี่สิบกรกฎาคมแต่ถ้าหมด
เอา ยี่สิบ
ถ้า
ยี่สิบ
ถ้าหมดก่อนถ้าหมดก่อนก็ใครใครก็ก็โทษกันไม่ได้นะถ้าโอนช้านะ
ครับ ก็ ยี่สิบกรกฎาคม
จ่าย จ่ายจองจบ
อ่าใช่ฮะแล้วก็ไปรับสิงหาเรียกว่าเกือบพร้อมๆกับหลวงพ่อสำเร็จจิตเลยเหรอ ใช่ไหมฮะ
ผมว่าสำเร็จจิตออกก่อนแน่นอน
ออกก่อนใช่ไหม นั่นแหละครับก็จองกันไวเพราะว่ารุ่นนี้สร้างน้อยนะ ตอนนี้ก็ ใกล้เสร็จแล้วด้วยเนี่ยนะฮะเหลือแต่มวลสาร
แล้วแล้ว แล้ว แล้วแล้วพี่เล็กอย่าไปช้าทำไมล่ะครับวันนี้มิถุนาเนี่ยยี่สิบมิถุนาเปิด
นะฮะ
ยี่สิบมิถุนาเปิดกรกฎา
กรกฎาสิงหาออกเลย
สิงหาออกเลยพี่คือ
ครับ
ใหญ่เมืองกาญไม่มีเลื่อนมีไม่มีเลื่อนในใบจองยังไงอย่างนั้น
อืม นะฮะ เห็นว่ายี่สิบ
คนจองก็รอ
ยี่สิบนี้ก็จะเสก
หืม
ยี่สิบ ยี่สิบเดือนหน้าก็จะ
เปิดคนที่ยังไม่เปิดเลยจะเสกแล้วเหรอ
<laughs> เสกเลย
ยังไม่เปิดจอง ตัวนี้ตัวนี้ไม่ช้าแน่นอนครับพูดได้เลยว่าสองสามเดือนนี้จบจบตามนั้นเลย
<laughs> ครับ
ใบจองเน้นชัดๆใบจองเน้นชัดๆเขียนแล้วคือคำพูดที่เราสัญญา
อ่า
ต่อประชาคมไว้หมดทุกสิ่งอย่างคำไหนคำนั้น ใหญ่เมืองกาญไม่เคยผิดคำพูดกับใคร
ครับ นะฮะก็ขอบคุณทุกท่านแล้วกันนะครับที่ เอามือพาดกดมารับชมคลิปนี้นะครับ
กับพี่เล็กเล่นมาสัมภาษณ์
<laughs> ลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วครับ
ตอนโอ้โห
<laughs> ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณพี่ใหญ่เมืองกาญนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็สวัสดีทุกท่านด้วยครับสวัสดีครับ